สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร อย่าแปลกใจ มันนานเท่าไร เขาก็เพลงสุดๆ กาลเวลา เปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ สองถ้วยเป็นรักที่ รักที่ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเพื่อนๆนะคะ รอคอยการเคลียร์อกเคลียร์ใจ ปรับความเข้าใจ มันจะเกิดขึ้น หากเพื่อนๆรอคอยความรักที่ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนๆจะได้รับ เพื่อนๆจะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ งานที่ถูกใจ สิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้เพื่อนๆได้ดู ได้ร้องขอ ได้วิงวอนได้อธิษฐาน ได้นึกถึงใครนึกถึงอะไร ปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักอะ ฟูลฟิลมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ โอ้โห สองถ้วยเนาะ มันเป็นความรักแบบจิตวิญญาณ เป็นความรักที่เป็นแบบคู่รักแบบ สื่อถึงใจได้อะ เข้ากับเพลง เข้ากับเพลง เนี่ยเขามาแตะที่ถ้วยอะแม้จะนอนและฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เวลา สองถ้วย สำเร็จ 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 ไม่ว่าเพื่อนๆจะนึกฝันสิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกประการค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก หากเพื่อนๆรอคอย ใครสักคนรอคอยคนของใจ รอคอยความรัก รอ อยากให้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ขอให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ทำไมเก้าดาบละจ๊ะ ที่รัก เก้าดาบ อย่าคิดมาก อย่ากังวลไปเลย สิ่งที่เพื่อนๆปรารถนายังไงก็สำเร็จ อย่าคิดอะไรล่วงหน้าไปเลย ไม่ต้องซ้อมบทละคร ไม่ต้องซ้อมบทพูดก่อนหรอก คิดอะไรที่มันยังไม่ถึง ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเหลือเกิน ถ้าเพื่อนๆในชีวิตนี้ เจอแต่ความรักที่ผิดหวัง แล้วเพื่อนๆปรารถนา อยากจะเจอรักแท้ อยากจะเจอ อยากจะได้ อันนั้นอันนี้ ไม่เคย ไม่ เพื่อนๆชีวิตแบบไม่เคยสมหวังเลย หากเพื่อนๆเป็นผู้ที่ประกอบคุณงามความดีมาโดยตลอด ไม่เคยอิจฉาริษยาใคร จะบอกว่าไม่เคยก็ไม่ใช่สิ เพื่อนๆมี เป็น เป็นพลังงานของการแบบอิจฉา อิจฉาหรือแบบ ทำไมฉันไม่เป็นแฟนคนแรกของเธอวะ อ่ะ จะเป็นทรงเนี้ย ปรารถนาสิ่งใดเพื่อนๆก็จะได้ จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการ แต่ไพ่บอกว่าอย่าคิดมาก อย่าเป็นกังวลเลย เนี่ย บางคนกดดันตัวเอง บางคนพยายามสู้อยู่กับความรู้สึกสถานการณ์ คือแบบปล่อยจอยได้ไหม ปล่อยชิลได้ไหม คือไม่ต้องแบบเครียดได้ไหม ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องฝืนได้ไหม ปล่อยไป ปล่อยให้มันโฟลว์ไป ปล่อยให้มันโฟลว์ไป ได้ไหม ถ้าให้แปดไม้ขึ้นมานะ โอ้โห ใจนานสักเพียงไหนไม่เคยห่างกัน ระยะทางไม่อาจกั้น การบล็อกไม่อาจกั้น จะทำทุกๆวิถีทาง ตอนนี้เธอช่างมีเสน่ห์เหลือเกินน่ะ เธอแบบมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ ฉันไม่อยากให้ใครมาคว้าเธอไปอ่ะ คนสองคนนี้ผ่านเรื่องราว ผ่านอุปสรรค ในชีวิตคู่ในชีวิตรักมา นักต่อนักและหลากหลาย เมื่อถึงวันหนึ่งคนคู่นี้จะกลับมาเคลียร์อกเคลียร์ใจ แล้วก็จะมาปรับความเข้าใจปรับความเปิดเผยความรู้สึกในใจที่มีอยู่ ที่เก็บกดไว้ที่ไม่ได้บอกหรือทำยังไงถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มันแบบ ให้มันถึงปลายทาง โอ้เพลงนี้ฟังไม่ได้เลย หัวใจของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เวลาฟังเพลงนี้แล้วแบบ จอยก็เป็นคนหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่า ถ้ามันมีปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นมาได้เจอรักแท้ก็ดีสิ เพราะว่าสู้ลำพังมาโดยตลอดเลยอะ มันก็เหนื่อยเนาะ ลิขิตดังฝัน กับวันที่แสนมืดมน สู้อดทน คงไม่อับจน ดิ้นรน จนมีหนทาง เพื่อจุดหมายที่ตั้งเอาไว้ ด้วยกายและกำลังใจ มีความฝันเยอะแยะมากมายเลยอะที่อยากจะทำอะ โอ้โห ขนลุก เอาไว้ กับใจ ที่ไม่อ่อนแอ เพื่อนๆเก่งมากเลยอะ ขอเปิดไพ่แค่นี้แล้วกัน ตอนนี้นะ สู้อะ เพื่อนๆไม่เคย ไม่เคยท้อกับโชคชะตา เนี่ย ยืนหยัดไม่ว่าใครจะมาแบบ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ไม่ว่าใครจะมา discredit ไม่ว่าใครจะมา อยากเลื่อยขาเก้าอี้ เพื่อนๆ ฮึบ ฉันจะเข้มแข็ง ฉันเสกตัวเอง ฉันเข้มแข็ง จะไป ให้ไกลดังฝัน พุ่งทะยาน เจออะไรมาเยอะ พลังของเพื่อนๆนี่ล้นปริ ล้นเปี่ยมมากๆเลย สักวันฝันอาจเป็นจริง เนี่ย ฝันอาจเป็นจริง สิ่งที่เพื่อนๆฝันไว้ยังไงก็ได้แน่นอน สำเร็จแน่นอน แต่เพื่อนๆต้องขยัน มุมานะตั้งใจ มีความจริงจังจริงใจในสิ่งที่ทำ ลงมือทำ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ฝันแล้วแบบ อยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่ฉันไม่ลงมือทำสักที ฉันไม่ลุกออกจากที่นอนสักที ฉันก็ไม่ได้มี เพื่อนๆก็จะไม่ได้รับ อ่า ในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ใครคนนั้นหากเป็นคนที่เพื่อนๆนึกถึงคิดถึงอยู่ในใจ แล้วไม่ได้คุยกันอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน หรือ อ่า เงียบงันเงียบหายกันไป บล็อกกันไป เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่า เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆนะคะ อุ๊ยแปดนาทีแล้วอะ รอคอย รอคอยการสื่อสาร ถ้ามันเป็นความรักที่ ลังเล เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ จอยขอเพื่อนๆนะคะ รักตัวเองให้มาก ชีวิตของเราอะ ความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่หนึ่งเดียวที่การันตีชีวิตและคุณค่า ศักดิ์ศรีและเกียรติของเพื่อนๆนะคะ ถ้ามันอะไรที่มันไม่ชัดเจน ก็ทิ้งมันไว้ในอดีต เพื่อนๆมีศักยภาพ เพื่อนๆมีความมุ่งมั่น มีความเก่ง มีความฉลาด มีเป้าหมาย มีเสน่ห์ มีความสวยความหล่อ ใครๆก็ต้องการเพื่อนๆค่ะ เพลง ถ้าเขาจะมาทำให้มันชัดเจน จะมาทำมาแก้ไขให้มันดีขึ้น รับ แต่ถ้าไม่ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะคะ